I'm sorry, Miss Jackson.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Lazier และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Bullet Angel รอบนี้ไม่ผิดแล้ว รอบนี้อ่านชื่อไม่ผิดแล้ว <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรบ่อยๆนะครับ พอดีว่าเป็นช่วงที่ กำลังจะเปิดเทอมนะครับ พอดีว่าทางโรงเรียนก็มีเรียนออนไลน์อะไรนิดหน่อยก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม วันนี้ผมจะมา สุ่มกล่อง SunSnack X Bullet Angel กันนะครับผมทั้งหมดวันนี้ผมจะมาเปิดทั้งหมด แปดสิบ กล่องกันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมแต่ว่าผมผมเชื่อมั่นในตัวเองว่าผมเป็นคนที่แบบ ไม่ดวงซวยนะ ผมเป็นคนดวงดีเออน่าจะได้ตั้งแต่สิบกล่องแรกครับผมอาจบางทีอาจจะแบบ เปิดกล่องแรกได้เลยอะไรแบบนั้น <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องทั้งหมด แปดสิบ กล่องนะครับผม แต่นี่ผม แต่นี่ผมแลกมาก่อนแล้วห้าสิบกล่อง ดูซิว่า มันจะได้ หรือเปล่า ดูซิว่าผมจะเป็นคนดวงดีหรือ ดวงซวยสักขนาดสักขนาดไหนนะครับผม พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า มา คือสามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วประเทศแล้วก็ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับผม SunSnack เมล็ดทานตะวัน ก็ของที่ได้ในนี้ก็จะมี M เป็นปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผมของ SunSnack นะครับ skin สวยมากครับผมดูแลสวยมาก แล้วก็มีเหมือนเป็นจอบ เหมือนเป็นพลั่ว SunSnack อันนี้สวยนะ มีเอฟเฟกต์เนี่ยมีเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวด้วย แล้วก็เป็นชุดของ SunSnack นะครับอันนี้ผมอยากได้มากเลย คือ แปดสิบกล่องนี้อย่างน้อยต้องได้ชุดนะครับ ผมอยากได้มากเลย โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับ เออ เราต้องมีเทคนิคการสุ่มสิวะ ทางช่องอื่นเขามี เทคนิคตลอดเลย โอเค เราเทคนิคของเราอะไรดี กดนี่ไหมเออ เทคนิคเรากดอย่างนี้ดีกว่า กดเรื่อยๆ เออ กดเรื่อยๆ กดเรื่อยๆ ประมาณสักสองรอบก็พอแล้ว อ่า โอเค โอเค พอแล้ว พอแล้ว มา อยากได้ชุด อยากได้ชุดนะ อยากได้ชุด เอาชุดมาให้ผม มา เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเกินเกินมาเกินเกินไป โอเค กล่องแรก มา มานี่กล่องแรกนี่ผม คิด
Oh, okay.
โอ้โห ประเดิมกล่องแรก <laughs> สุดจัดเลยครับผม โอเค มา ต่อกล่องที่กล่องที่สอง มา โอ้ยได้ท่า โอ้โห สามสิบวัน ฮะ เปิดต่อ อะไร โอ้ได้กรอบ อืม เปิดต่อ อยากได้ชุดอ่ะ เปิดต่อ โอ้โห ท่าอีกแล้วซ้ำอ่ะ เปิดอีก โอ้โห ท่าสามอัน เปิดอีก โอ้โห นี่เราเปิดไปกี่กล่องแล้วเนี่ย เราเปิดไปหกกล่องเลยเหรอ โอ้โห เปิดอีก ต้องได้หน่อยแหละ โอ้โห กรอบซ้ำ ต้องได้หน่อยแล้ว ห้าสิบกล่องเนี่ย โอ้โห กรอบ นี่มันชมรมคนชอบได้ของซ้ำหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ท่าทางสีสีท่า เอาไปเต้นระบำแล้วไงครับเนี่ย โอ้ ลำโพง เร็ว โอ้โห ท่าทาง ห้าสิบเอ็ดกล่องผ่านไป เริ่มไม่มีวี่แววเลยครับ งั้นเราต้องใช้สูตรแบบจริงๆจังๆแล้วอะ เราต้องเล่นกับดวง เมื่อกี้เราบอกว่าเราอยากได้ชุดใช่ไหม นี่เราก็บอกว่า เออ เราไม่อยากได้ชุด เราอยากได้นี่ พวกนี้ เราอยากได้ท่าทางเนี่ย เออ ออกบ่อยจัง เราอยากได้มากเลยอะ คือแบบ จะเอาไปเต้นทั้งวันทั้งคืนเลย สามสิบวันเนี่ย เออ เนี่ย เอากรอบ เอาอะไรพวกนี้ให้เยอะเลยเนี่ย โดยเฉพาะเพชรเนี่ย เออ เอามาให้หมดเลย อันนี้ไม่อยากได้ สามอันนี้ไม่อยากได้พี่ เออ มา เปิด มันคงเข้าใจแล้วว่าเราไม่อยากได้ เดี๋ยวมันก็ให้นะ นี่เป็นไง สมตามความต้องการจริงๆเลย กดต่อดีกว่า ไป มาเถอะ ขอร้องล่ะ โอ้โห ท่าอีกแล้ว เออ เราอยากได้นี่หว่า เออ อยากได้ ดีใจ ดีใจ เออ อยากได้ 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 เออ อยากได้ อันนี้อยากได้พอดีเลย อันนี้อยากได้พอดีเลย กำลังอยากได้เลย อันนี้ก็กำลังอยากได้ เอามา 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 เอามาเยอะๆ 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 เอามา เออ ติดติดกันเลยครับ เปิดไปเรื่อยๆ เอามา โอ้โห โอ้โห เจ็บจี๊ด โอ้โห ยี่สิบกล่องผ่านไป ไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โห ต้องทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ย คนที่เปิดกล่องเดียวได้เนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ก็ ยี่สิบ กล่องผ่านไปนะครับผม ใครอยากลองสุ่มก็สุ่มเล่นได้นะครับ เผื่อคุณดวงดี มากกว่านี้อาจจะเปิด สองสาม กล่องได้เลย ก็ใครอยากได้โค้ดอันนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ตาม เซเว่นอีเลฟเว่น ทั่วประเทศ และก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลยนะครับผม มาเปิดต่อ อื้อหือ ขนมมันก็อร่อยนะครับ รสชาติมันดีนะครับ แต่ทำไมกล่องมันเค็มๆยังไงไม่รู้อ่ะ อื้อหือ เห็นแวว เห็นแวว ห้าสิบกล่องคงไม่พออ่ะ อือหือ อีกสิบกล่องผ่านไปไวเหมือนโกหก และก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิม โอ้โห ฮ่า ใส่โค้ดก็ว่าเหนื่อยแล้วนะครับ นี่เปิดกล่องนี่เหนื่อยกว่านะครับ นั่งลุ้นไปแล้วก็เปิดไป โอ้โห เหงื่อแตกเลยครับผม ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ผมเป็นคนที่แบบดวงซวยอะไรขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ วัดดวงเลยไหมครับ เปิดสิบกล่องไปเลยดีกว่า เออ ทีเดียวเลย ไม่ได้มันรู้ไป ดูสิครับว่าห้าสิบกล่องแรกจะได้ไหม สักอย่างเนี่ย ขอสักอย่าง เนี่ย เมื่อกี้ผมอยากได้ทั้งสามอย่างใช่ไหม นี่ผมขอสักอย่างในนี้ ขอ ขอสักอย่างเถอะ นะ มาเถอะนะครับ มา เปิด มา
ผมเชื่อมั่นในตัวเองมากว่าผมเป็นคนที่แบบ
เปิดมา
ไม่ดวงซวยนะ
โอ้โห
ผมเป็นคนดวงดีนะน่าจะได้ตั้งแต่สิบกล่องแรกครับผม อาจบางคนอาจจะแบบ เปิดกล่องแรกได้เลยอะไรอย่างนั้น
What we do here is go back, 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 back,
โอ้โห ท่ากี่อันเนี่ย นับก่อนนะ หนึ่ง เดี๋ยวนะ นับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามท่า สามสิบวัน โอ้โห เอาไปวางขายเป็นแผงลอตเตอรี่ได้ไหมเนี่ย โอ้โห เยอะเกิน เปิดของม่วงไม่ได้เลยครับ โอ้โห สงสัยต้องไปเบิกเพิ่มอีกสามสิบโค้ด บ้าบอจริงเชียว เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับผมเดี๋ยวกลับมา
A few moments later.
ฮ่า กลับมาแล้วนะครับ เออ อีกสามสิบโค้ด ไอ้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไอ้ดวงซวยขนาดนี้ เปิดไปห้าสิบกล่องไอ้ไม่ได้อะไรเลย เกลือจนเสียง เกลือจนบ้าเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วเหรอผมเนี่ย เออ หลังจากที่ผมได้ใส่โค้ดเพิ่มมาอีกสามสิบกล่องนะครับผม เอ เหนื่อยมากเลยอ่ะ คือผมเห็นในกลุ่มอ่ะ คือเขาบอกว่าเปิดสองสามกล่องได้เลย ผมอยากผมอยากจะถามเขาแบบ อยากจะเหาะไปบ้านไปหน้าบ้านเขาแล้วถามเขาว่าเขาทำบุญด้วยอะไรเปิดสองสามกล่องได้เนี่ย ผมเปิดไปห้าสิบกล่องไม่ไม่ได้อะไร ผมไม่ได้สักชิ้นเลยเนี่ยโอ้ อันนี้ผมมีสูตรผมมีสูตรเมื่อกี้นั่งเปิดโค้ดไปนั่งคิดไปนี่ ถ้าเราเปิดได้อะไรจากกิจกรรมนี้เราก็ต้องใส่ครับผมเออเราต้องใส่ไอ้กรอบนี้มันก็สวยนะครับเออ นี่เราใส่ท่าด้วยอะ ใส่ให้หมดเลยใส่ ช่องนี้ดีกว่าอะ นี่ใส่ด้วยต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ ผมมีคนเชิญมายังครับยังครับยังไม่เล่น ไหนแล้วกล่องกล่องเราอยู่ไหนแล้ว อ๋ออ๋อกล่องอยู่ด้านล่าง มา ต้องได้แล้วแหละคนอื่นเปิดสองสามกล่องได้เลยผมต้องได้แหละคือตอนแรกคิดว่าแปดสิบกล่อง ต้องเก็บให้ครบสามอย่างแต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่แล้วขอสักอย่างดีนี้ได้ไหม ผมขอสักอย่างได้ไหมในนี้ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเปิดต่อกันเลยดีกว่าครับผมมา ไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่ใช้สูตรแล้วเมื่อกี้ใส่กรอบอะไรไปเรียบร้อยไม่ใช้สูตรอื่นแล้วมาเปิดเลยดีกว่า ขอมา โอ้โหเร็ว เปิดไปอีกมา ถ้าเราถ้าเราทำเสียงเหมือนแบบ ถ้าเราทำเสียงเหมือนกับเหมือนแบบเศร้าโศกเลยมันจะไม่มาไง เออเราแบบทำเสียงเข้มเข้มแข็งเข้มแข็งเออ มา มาอีกโอ้ยอย่าเพิ่งชวน เออมาอีกมา อืม มาอีกมาอีกมาอีกแล้วนะเนี่ยมาอีกแล้วนะท่าเนี่ยไม่เอาแล้วมา อือหืออีกแล้วอีกแล้วไอ้ท่านี้อีกแล้ว มาอีกมา มาอีกลำโพงได้เป็นร้อยชิ้นเลยไหมเนี่ยเอาไปประกาศโอ้ทั้งวันทั้งคืนแน่เลย อืมใบอัพปืน มาอีกมา อือหือใบอัพปืนอีกแล้วถ้ามีสีม่วงในนี้ผมว่าดีเลยนะ อันนี้มันมาสีเขียวมันอัพได้น้อยอ่ะ โอ้โหท่าอีกแล้วมามา อืม มาสิครับโอ้โหสิบชิ้นผ่านไป ผมเริ่มไม่มีแววแล้ว โห มาแล้วต้องทำเสียงให้เข้มแข็งกว่านี้ <laughs> เร็วไป เออ ไป ขอเถอะ เออทีละสองกล่องไหม ผมว่าทีละสองกล่องนะแน่ได้นะทีละสองกล่องเนี่ยมา ได้เลยหรือเปล่าโอ้โหได้เพชร มาผมว่ามีแววว่ะได้เพชรมาเพชรไม่ออกเลยนะ ว่ามีแววเปิดทีละสองกล่องมีแววว่ะมา
เอ้ยโอ้โห เอออย่างน้อยมันก็ได้แล้ววะ อย่างน้อยมันก็ได้ เออขอสักชิ้นเถอะโอ้โหเปิดมาแปดสิบใบเนี่ยเพิ่งได้ทั่วนี้อันเดียวเอออย่างน้อยมันก็ได้ แต่ว่าอยากได้ชุดกับปืนมากกว่า แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ได้อะมาเปิดต่อผมว่าสองกล่องมันได้ผลว่ะ เออ ผมว่าสองกล่องมันได้ผลอ่ะเปิดที่เราสองกล่องไปเลย เออเยอะ ปืนมาแล้วคุณเจมส์ครับผมขอบคุณเลยครับผมได้ปืนแล้ว โอ้โห ผมว่าสองกล่องนี่แหละ ทุกคนเอาลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับคือ คือถ้าถ้าไม่อยากเกลือก็คือเปิดทีละสองกล่องเลยนะครับผมผมว่าโอ้โหมีโอกาสได้เยอะมากเนี่ยเปิดทีละสองกล่องนี้ ได้เลยอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันขึ้นเนี่ย อ๋อนึกว่าได้ของ ขึ้น achievement นึกว่าได้ของตกใจหมดเลย เหลืออีกหกกล่องมาสามรอบ เปิดมาโห มาอีกมาอีกขออีกสองรอบอีกสองรอบนะ ขอนะชุดนะขอนะ ขอเถอะนะครับ ต้องโอ้โห มาเถอะสองรอบสุดท้ายแล้ว สองรอบสุดท้ายทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือถ้าแชร์คลิปนี้ได้ก็แชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม โอ้โหเกลือจัดเลยครับสองรอบสุดท้ายชุดต้องมาแล้วแหละ ชุดต้องมาแล้วแหละ เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาไปใส่ครบเซตดีกว่าเดี๋ยวเผื่อชุดมันมาเออเราต้องเล่น เราต้องเล่นอันนี้หน่อยเราต้องเล่นสูตรหน่อย ใส่นี่ใส่แทนช่องนี้เลยอ่ะ แล้วก็เอาท่าใส่ในช่องนี้ด้วย เออครบเซตครับครบเซตครบเซตเลยด้วยเหงื่อที่ท่วมท้นทั้งตัวผมตอนนี้ มันต้องมาแล้วแหละครับผมว่า <sighs> กดกันเลยดีกว่าครับมา ต้องมาแล้วแหละเนาะกล่องสุดท้ายแล้วนะเปิดมาก็ท่าเลยนะ อือหือ เปิดจนจะกลายเป็นบ้าแล้วเนี่ยได้ท่าโหท่ากี่อันหนึ่งสองสี่หกแปดสิบ เดี๋ยวนะนับใหม่หนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ด โอ้โหท่าสิบเจ็ดอัน โอ้โห โอ้ปวดปวดหัวเลยครับปวดหัวเลย แปดสิบกล่องไม่ได้ชุดโอ้โห สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ถ้าเกิดใครอยากสุ่มเหมือนผม ก็สามารถหาซื้อหาซื้อขนม SunSnack ที่มีรูปซองเป็นรูปของเกมนะครับผม อ่า สามารถหาซื้อได้ตาม เซเว่นอีเลฟเว่น ทั่วทั่วทั่วประเทศ แล้วก็ร้านค้าสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการอยากสุ่มอยากวัดดวงเหมือนผมนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีแค่เพียงแค่นี้นะครับ มาเปิดมาไม่ไม่ใช่มาเปิดกล่อง แปดสิบ กล่องให้ดูหรอกครับ มาโชว์ความเกลือของผม มาโชว์ความดวงซวยของผมนี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ